สี่สามสองครับ
ค่ะความรู้สึกนะคะที่ได้มาเรียนฟันดาบสากลค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าคุณครูแอบดุๆนะคะ แต่ว่าก็พอได้เรียนเราก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเรียนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะ สามารถมาเรียนได้นะคะ ก็อย่างที่ครูบอกค่ะว่ามาเรียนก็ตั้งแต่สิบขวบขึ้นไป แล้วก็เมื่อกี้ที่แพมมามาเรียนนะคะ ก็ได้เรียนรู้ทั้งรุกรับแล้วก็การที่เริ่มที่จะเรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งมันก็อันตรายมาก ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ ใครที่อยากจะมาเรียนก็อย่างที่ครูบอกค่ะว่าเรียนเพื่อกีฬานะคะ
แน่นอนค่ะ
อะไรนะคะ
กล้องนี้เลยนะชัดยัง
ครับ บิดตัวนิดนึงบิดซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายซ้ายครับซ้ายอ่าโอเคเยอะไปเยอะไปโอเคห้าสี่สามสองครับ
แน่นอนค่ะสาวน้อยออฟไฟเตอร์นะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออ่อนหวานแต่ไม่อ่อนหัดค่ะ
สอง
โอเค